ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน FC แห่แซวหรือว่าพบรักที่งานทอดผ้าป่าหลายคนโฟกัสแขกในงานน่าดูคุ้นๆด้านสื่อมวลชนรีบรุดถามเรื่องความรักเบลล่าตอบกลับแบบผู้ดีลั่นอยู่ในวัดไม่คุยเรื่องทางโลกเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นประเด็นข่าวที่ทั้งเหล่าแฟนคลับและด้านสื่อมวลชนกำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวถึงเรื่องสถานะความสัมพันธ์ระหว่างเบลล่าราณีกับวินชวิณทายาทหมื่นล้านในเครือ CP ที่เรียกได้ว่าดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆหลังจากที่มีมือดีที่เก็บภาพของทั้งคู่ที่ได้ไปเที่ยวด้วยกันโดยล่าสุดทั้งคู่ยังได้ร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วยกันอีกด้วยทำหลายคนแห่ตั้งคำถามกันยกใหญ่ว่าหรือนี่อาจจะเป็นว่าที่ขวัญใจของเบลล่าในอนาคตกันแน่ล่าสุดเบลล่าราณีนางเอกขวัญใจมหาชนที่เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2567 ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนโครงการบูรณปฏิสังขรณ์องค์พระเจดีย์พระบรมบรรพตภูเขาทองณวัดสระเกศราชวรมหาวิหารที่มาพร้อมกับคณะผู้มีจิตศรัทธามาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ร่วมกันแต่ที่ทุกคนต่างพากันจับตามองในครั้งนี้ก็คือการปรากฏตัวของนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงอย่างทายาทหมื่นล้านอย่างวิลชวิณเจียรวนนท์กำลังถูกหลายคนจับตามองกันเป็นอย่างมากว่าหรือว่านี่จะเป็นว่าที่แฟนของเบลล่าใช่หรือไม่โดยพี่ๆทางด้านสื่อมวลชนไม่รอช้าหลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องงานบุญในครั้งนี้และแน่นอนว่าต้องไม่พลาดกับคำถามที่กำลังเป็นที่ถูกจับตามองอยู่ในณขณะนี้นั่นก็คือเรื่องสถานะหัวใจของสาวเบลล่าราณีโดยเธอได้กล่าวว่าเอาจริงๆทุกคนมาร่วมงานบุญอนุโมทนาบุญกันเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมอนุโมทนาบุญแต่ขออนุญาตจริงๆขออนุญาตพี่ๆทุกคนเนื่องด้วยสถานที่ที่เราอยู่ในวัดสระเกศและด้วยวาระโอกาสที่เราจัดงานอาจจะไม่อำนวยความสะดวกที่จะให้พูดถึงเรื่องทางโลกอะไรอย่างนี้อยากให้โฟกัสเรื่องงานบุญผ้าป่าในวันนี้แล้วกันเพราะเป็นงานที่เบลตั้งใจทำมากๆร่วมกับทางเจ้าภาพรอวาระโอกาสที่เหมาะสมในครั้งหน้าจะดีกว่าอีกทั้งเบลล่ายังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าเอาเป็นว่าเราเจอกันในงานหน้านะคะในสถานที่ที่เหมาะสมที่จะพูดคุยกันได้ตามอัธยาศัยที่จริงเบลไม่มีอะไรปิดบังถ้ามีอะไรก็พร้อมจะบอกทุกคนอยู่แล้วซึ่งเธอยังได้กล่าวอีกว่าเธอรู้ว่าทุกคนอยากรู้และสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่รอไว้เป็นงานหน้าแล้วกันค่ะโดยทางด้านสื่อมวลชนยังได้ถามเพิ่มเติมอีกว่าถ้าเป็นงานหน้าจะพูด 100% ไหมเธอจึงได้ตอบกลับไปว่าพูด 100% แน่นอนไม่มีอะไรปิดบังพร้อมยิ้มเบาๆก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าเจ้าตัวอย่างสาวเบลล่าราณีจะยังไม่ได้ออกมาให้คำตอบให้เป็นที่แน่ชัดจากปากเจ้าตัวว่าสรุปแล้วสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในตอนนี้คืออะไรกันแน่เนื่องจากสถานที่ที่ไม่เหมาะสมที่จะพูดถึงเรื่องนี้ในเขตวัดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ซึ่งเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาจึงทำให้ไม่สามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้อย่างตรงไปตรงมา แต่อย่างไรก็ตามสาวเบลล่าก็เหมือนได้บอกเป็นนัยๆให้ทั้งเหล่าแฟนคลับและสื่อมวลชนพอรับรู้และทราบถึงเจตนาของเธอบ้างแล้วว่าเธอพร้อมยินดีที่จะตอบและไม่ปิดบังเรื่องสถานะแต่อย่างใดเพียงแต่ต้องรอจังหวะโอกาสและสถานที่ที่เหมาะสมในการพูดถึงหรือซักถามถึงเรื่องนี้เท่านั้นเองโดยภายในงานนั้นจะเห็นได้จากภาพบรรยากาศในงานบุญที่หนุ่มวิวชวินได้เข้าร่วมในพิธีอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ให้เห็นกันชัดๆงานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนต่างพากันมาแห่ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกับสาวเบลล่าราณีกันอย่างมากมายพร้อมพูดถึงความน่ารักของทั้งคู่ผ่านทางโซเชียลโดยความคิดเห็นส่วนใหญ่ระบุว่าสายตาหนุ่มวิวชวินที่มองเบลล่านั้นอบอุ่นมากเลยหล่อละมุนสุขุมมากบางคนก็กล่าวว่าดวงตาเป็นประกายสดใสหัวใจเป็นสีชมพูเห็นแล้วอิ่มบุญตามแม่นายวันนี้ขอไม่สัมเรื่องทางโลกเพราะว่าอยู่ในวัดครั้งหน้ารับปากจะพูด 100% บางคนก็กล่าวว่าร่วมอนุโมทนาบุญกับนางเอกนางฟ้าอย่างเบลล่าราณีซึ่งถือว่าเป็นนางเอกสายบุญตัวจริงเวลาทำบุญก็ใส่ชุดไทยเรียบร้อยสวยงามน่ารักจริงๆค่ะชื่นชมพี่เบลล่าเลยสำหรับการตอบคำถามพี่เขาน่ารักมากเป็นคนมีกาลเทศะให้เกียรติสถานที่ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะและถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ให้อย่างกระจ่างแต่อย่างใดโดยในครั้งนี้จะพาทุกคนย้อนไปฟังเบลล่าราณีที่ได้ออกมาเผยถึงสเปคหนุ่มในฝัน3ข้อที่จะสามารถเข้ามาครองใจเธอได้นั้นเป็นอย่างไรโดยเธอได้ให้คำสัมภาษณ์ผ่านรายการสามแซ่บเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2567 เมื่อไม่นานมานี้ซึ่งเธอได้กล่าวถึงเรื่องหัวใจว่าเธอยอมรับว่าอยากมีแฟนแต่ไม่ได้ไปค้นหาอีกทั้งหนุ่มกรรชัยยังได้ถามอีกว่าผู้ชายที่จะเข้ามาจีบเบลล่า3ข้อนั้นต้องมีอะไรบ้างด้านเบลล่าก็ได้ตอบว่าข้อแรกที่สำคัญก็คือน่าจะต้องเป็นคนที่จิตใจดีรักครอบครัวรักสัตว์อาจจะเพราะว่าเบลมีพื้นฐานตรงนี้ด้วยจะต้องเป็นแบบนี้และข้อที่2สามารถเข้ากับคนรอบข้างของเราได้เข้ากับคนในครอบครัวเข้ากับคนที่บ้านได้โดยเฉพาะกับคุณแม่โดยเธอยังเสริมอีกว่าแต่ข้อนี้น่าจะไม่ยากเพราะว่าคุณแม่เข้าได้กับทุกคนส่วนในข้อสุดท้ายจะเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกันทางด้านไลฟ์สไตล์สิ่งที่เราให้ความสำคัญอย่างเช่นเราให้ความสำคัญกับครอบครัวการแบ่งปันการซื่อสัตย์ถ้าเรามองตรงนี้ไม่เหมือนกันก็คงไม่น่าจะเหมาะโดยเธอยังกล่าวอีกว่าเรื่องอายุไม่เป็นอะไรและในเรื่องการทำงานในวงการบันเทิงมันก็ไม่ได้มีเวลาที่แน่นอนก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย